สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง
มาม่ามาเลเซียนะคะพี่น้องสามถ้วย
นี่ครับ สามถ้วยนะครับพี่น้องนี่ครับ
ไม่รู้ว่าจะ
หมดไม่หมดก็ อย่าว่ากันเนาะเพราะว่าครั้งแรกครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะสามถ้วยเลยนะคะพี่น้อง
สามถ้วย ใช่ครับ
เส้นก็จะเป็นสีดำเนาะกลิ่นพริกนี่สุดยอดมากนะพี่น้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ผักก็มีผักสลัดแตงกวาแล้วก็ไส้กรอกแก้เผ็ดครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะเตรียมน้ำอุ่นมาไว้คนละแก้วพี่น้องใช่
<laughs> ถ้ากินน้ำเย็นมันจะเผ็ดแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลากินเผ็ดต้องกินน้ำร้อนครับพี่น้องเนาะ
ใช่
ต้องกินน้ำอุ่นๆอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องลองดู
ถาดใหญ่มากนะคะพี่น้อง
ว่าจะหมดหรือเปล่าพี่น้อง
เส้นจะเป็นสีดำๆนะคะพี่น้อง
ใช่ครับมา อ่ะพี่น้องลองดูกันครับว่า
โอ้โหคนเลี้ยงตาได้ของเขา
ถ้าไม่หมดก็ ขอโทษด้วยนะคะพี่น้องเนาะ
ถ้าเผ็ดมันจะพูดไม่ได้นะคะพี่น้องต้องขอโทษด้วยคลิปนี้จะไม่ค่อยพูด
ใช่ครับแต่ไม่ไม่ค่อยพูดมากนะครับพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามันถ้าเรา
เพราะว่าเร็ว สำละ
หยุดแล้วก็ แล้วก็พูดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเผ็ดมากนะคะพี่น้อง
กินต่ออะไรเงี้ยเนาะ ใช่ครับถ้ากินแบบต้องกินเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ากินกินหยุดๆมันจะเผ็ดมากนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ คนหมดเลยอย่างเงี้ย
นี่ครับพี่น้องโอ
นี่
้
สีนี่
คำแรกก็คงจะหงายแล้วพี่น้อง
<laughs> ร้อนๆเลยนะคะพี่น้อง นี่
โอ้ กลิ่นนี่มันยังเพราะว่าร้อนอยู่เนาะ
อืม
ควันมานี่ก็กลิ่นแรงมากครับพี่น้องกลิ่นพริกเนาะ
เอาเลยเอาเลย
มาค่ะพี่น้องกินข้าวซอยตอนเพชรเฮเปิ้นในในกัมผาในเนี่ยค่ะว่าเนาะ นี่เป็นหมักพริกจ้างห้องลงมือห้องค่ะเนาะพี่น้องเนาะนายเตี้ยนาย
เออที่เออนี่
หมักพริกจ้างห้องมือห้องค่ะเปิ้นเอาเฮ็ดค่ะนะ เพชรเฮเปิ้นหมดในค่ะว่าในในในกัมผาในค่ะเนาะ ไปกินเชียงกินเชียงมาด้วยจ้ำกันค่ะ
คำแรกนะคะพี่น้องมาลุ้นกัน
นี่ครับพี่น้อง
คำใหญ่ๆเลย อืม
สู้ๆครับ
เคยกินแต่มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะพี่น้อง
ครับ
แต่เส้นอร่อยมากนะคะพี่น้อง <laughs> เส้นเหนียวนุ่ม ร้อนก็ร้อนเผ็ดก็เผ็ดนะคะพี่น้อง ถ้ากินแบบ ตอนมันเย็นแล้วมันจะเผ็ดมากกว่านะคะพี่น้อง แนะนำให้กินแบบร้อนๆ คนแรกของปากมันคนทานี่เปล่า ควันยังขึ้นอยู่นะคะพี่น้อง มีคนขอมานานแล้วนะคะ เคยเห็นแต่เราสองคนกินแต่มาม่าเผ็ดเกาหลีเขาบอกว่าข้าวหน้าคอเป็น มาม่ามาเลเซียนะคะพี่น้อง ก็เลยจัดให้ เผ็ดจริงๆ ตักเยอะๆเลยคนเนี้ย หน้านี่ไม่ต้องปัดแก้มแดงนะคะพี่น้อง ถ้ากิน มาม่ามาเลเซียมันจะแดงเอง เช็ดน้ำตาไว้ หูเริ่มอึ้งมาแล้วนะคะพี่น้อง เผ็ดออกทั้งหูทั้ง จมูกทั้งปากเลยนะคะพี่น้อง อืม เยอะๆเลยผัก
อืมแล้วก็
เช็ดเหงื่อเลย
จริงๆครับพี่น้อง อืม
มันไม่เผ็ดเหมือนที่เรากินพริก พริกปกตินะคะพี่น้อง มันจะเผ็ดร้อน อืม
โทษครับพี่น้อง เผ็ดจริงๆครับพี่น้อง
ยุง
ดื่มน้ำเย็นเอาละ ดื่มน้ำร้อนครับพี่น้อง หายเผ็ดนิดหน่อยเนาะ ช่วยได้นิดหน่อยครับพี่น้อง
ไส้กรอกหมดแล้ว
หมดแล้ว
เผ็ด ตาลายหมดนะคะพี่น้อง <laughs> ไม่ทันรู้เนื้อ
กินแกงเลย แต่ไม่เผ็ดมาก
แกงมันเย็นยิ่งเผ็ดนะ
ก็เผ็ด
กินผัก ว้าว
พอแล้ว อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กด
เร็วเลย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ
ขอบ
ขอบคุณมากๆค่ะ